โอเค ปั่นเล่นปั่นเที่ยวนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่ที่ อุโมงค์ต้นไม้ ป่าชายเลนนะครับทะเลกรุงเทพบางขุนเทียนนะครับ เป็นเส้นทางที่ ปั่นบ่อยมากๆนะครับช่วงนี้ ก็เดี๋ยว วันนี้จะมี คอนเทนต์มา ชวนพูดชวนคุยกันนะครับเกี่ยวกับ จักรยานนะครับ โอเคก็เดี๋ยว ไป จอดจักรยานก่อนแล้วเดี๋ยว มา พูดคุยกันครับผมเจอกันครับ เจอน้อง จระเข้ <laughs> ก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ต้องปล่อยให้น้อง ลงข้างทางไปก่อนนะครับ โอเคไปกันต่อครับ มีการมา วาดภาพ ทาสีสะพานนะครับ สวยงามมากๆ นะครับก็จะมีจุด ให้แวะพักชมวิวถ่ายรูปเล่น กันอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น กังหันลมหลากสีนะครับ ก็จะเป็นจุดที่ คนที่มาเที่ยวนะครับหรือว่ามาปั่นจักรยานนะครับ จะต้องมาแวะจอดถ่ายรูป นะครับ เซลฟี่กันสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่า ฉันมาถึง ทะเลกรุงเทพบางขุนเทียนแล้วนะ โอเคก็มาถึง ทะเลกรุงเทพแล้วนะครับ โครงการปลูกป่าชายเลนนะครับ ช่วงนี้ก็จะมา ปั่น เส้นทางนี้ อยู่บ่อยๆนะครับเพราะว่าเป็น เส้นทางที่ ปั่นมาง่ายนะครับ เราก็ได้ระยะทางที่ ไม่น้อยไม่มากจนเกินไปนะครับ วันนี้นะครับตั้งแต่เช้าก็ตั้งใจว่าจะปั่นไม่มากนะครับปั่นอยู่แถวๆพระรามสามแล้วก็ กะว่าจะหาร้านข้าวร้านกาแฟนั่ง เล่นนะครับแล้วก็ดู YouTube นะครับฟังพอดแคสต์ อะไรกันไปนะครับผ่อนคลายนะครับ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้ก็ จะมีความรู้สึกว่า อากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆนะครับ ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะ ไม่ไหวนะครับ ก็ กันเอาไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็มีหลายๆคนเตือนนะครับว่าคนที่ชอบออกกำลังกาย outdoor นะครับ ให้ระวังเรื่องของ heat stroke นะครับ ก็คือ พออากาศมันร้อนมากๆเนี่ย ร่างกายมันก็อาจจะ รับไม่ไหวนะครับ ก็ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ ควรที่จะต้องระมัดระวังนะครับ ออกกำลังกายแต่พอดี นะครับ ไม่หักโหมจนเกินไปนะครับ ก็ปกติก็จะชอบปั่นอยู่ที่ระยะประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ถ้าเกิดเป็นวันทำงานก็ได้สัก ยี่สิบสามสิบ กิโลนี้ก็ถือว่า โอเคแล้ว นะครับ ปั่นช่วงเช้าก่อนไปทำงาน ก็ เอ่อเมื่อเช้านี้ก็ปั่นเล่นอยู่แถวๆ เอ่อถนนราชบุรณะนะครับ ปั่น มาเรื่อยๆ แล้วก็มา เอ่อเข้าไปปั่นเล่นในบางกระเจ้านะครับ บางน้ำผึ้ง นะพอปั่นไปเรื่อยๆก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ท้องฟ้ามันครึ้มๆไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็เลย ไม่รู้สึกว่า เหนื่อยอะไรมากมายนะครับ ก็เลย เอ๊ะ หรือว่าเราจะลองปั่นไป เอ่อเส้นทางอื่นๆดีอะไรเงี้ย ก็ระหว่างปั่นก็คิดไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายก็ ลองปั่นมาออกถนนสุขสวัสดิ์นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้า ทาง เอ่อสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบนะครับ ปั่นไปทะลุ ประชาอุทิศ แล้วก็เลยเลี้ยวเข้าประชาอุทิศเก้าสิบมาเรื่อยๆนะครับ จนมาทะลุ เอ่อเทียนทะเลเหมือนเดิมนะครับ ก็เลย ได้มาที่นี่กันอีกนะครับ แล้วก็พอดีมี ระหว่างที่ปั่นอยู่ก็ คิดคอนเทนต์อะไรออกได้อย่างหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เอามาจาก เพื่อนๆพี่ๆน้าๆในเอ่อใน โซเชียลใน Facebook ในเพจ อะไรเนี่ยแหละนะครับ หลายๆคนเขาก็เคยมีการ พูดถึง เรื่องตรงนี้กันไปบ้างแล้วนะครับ ผมก็อยากจะเอามา เอ่อแชร์ต่ออีก ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของ ขาตั้งจักรยานอ่า เพื่อนๆเคยสังเกตกันบ้างไหมครับ ว่าเอ่อจักรยาน ที่เราปั่นๆกันอยู่เนี่ย มันไม่มีขาตั้ง เออ ช่วงแรกๆที่ผมปั่นผมก็ ผมก็งงนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ไป อ่า ไปถามใครนะครับ ก็เก็บความสงสัยเอาไว้อยู่กับ ตัวเองนะครับ แล้วก็เอ่อ พอปั่นๆไปเนี่ย เราก็สังเกตว่า เออขาตั้งเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะ เอ่อ เอาจักรยานของเราเนี่ยพิงไว้เวลาที่เราจอดนะครับ พิงเอาไว้กับผนัง ถ้ามีนะครับ ถังขยะ หรืออะไรที่มันแบบสูงๆขึ้นมา หรือถ้าไม่มีจริงๆมี ริมริมฟุตบาทอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ บันไดของเราเนี่ยพิงไว้กับฟุตบาทก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็มีจักรยานที่ที่มีขาตั้งนะครับ ก็จะเป็นเสือภูเขานะครับ ที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็จะแถมขาตั้งมาด้วยนะครับ แล้วก็ จากประสบการณ์นะครับ พอใช้ใช้ไปเนี่ยปั่นๆไปเนี่ย มันก็จะมีการคลายตัวของน็อตนะครับ ก็จะมีเสียงดังแก๊ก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 ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะครับ ว่าเสียงเนี่ยมันดังมาจากอะไร เราก็ปั่นปั่นไปจนสุดท้ายมันไม่ไหวแล้ว มันหลุด น็อตมันหลุดออกมา แล้วก็ ขาตั้งเนี่ย ห้อย ห้อยล่องแร่งล่องแร่งลงมาเลย ก็ถึงจะได้รู้ว่าอ๋อ มันคือขาตั้งนั่นเองนะครับ ที่ที่มันหลุดออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของตัว จักรยานเสือภูเขานะครับ Mountain Bike แล้วก็มีอีกคันหนึ่งเป็น จักรยาน ไฮบริดนะครับ ก็ก็มีขาตั้งมาให้เหมือนกัน ก็พอใช้ใช้ไปแล้วก็ รู้สึกว่ามันจะเวลาเราปั่นเนี่ย ถ้าเกิดเราไปเจอทางที่มันไม่ค่อยเรียบสักเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีการ เด้งอ่ามันจะเหมือนกับให้ตัวได้ มันจะเด้งกึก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 แล้วก็จะมีเสียงดังนะครับ อันนั้นก็หนึ่งข้อแล้วทำให้เวลาปั่นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะ สบายใจสักเท่าไหร่ เราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะหลุดออกมาหรือเปล่า หรือว่ามันจะ มีส่วนไหนที่มัน ไม่แน่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ มันก็จะมีเสียงอยู่ตลอดเวลาที่แบบเจอเนินลูกระนาดหรือว่าพื้นที่มันไม่ค่อย เรียบนะครับสองเลยก็คือเวลาที่เราไปปั่นตามเส้นทาง ชนบทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะปั่นชิดซ้ายใช่ไหมครับ แล้วตามข้างทางเนี่ยมันก็จะมีต้นไม้มีต้นหญ้ามีเอ่อ บางทีก็มีของวางอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ขาตั้งของเราเนี่ย มันจะไปเกี่ยว สิ่งของหรือว่ากิ่งไม้ต้นไม้ แล้วทำให้จักรยานของเราเนี่ยเสียหลักล้มได้ อ่า อันนี้ก็เป็น เรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็เลยสุดท้ายก็เลย เอ่อเอาออกดีกว่านะครับ แล้วก็ อีกประสบการณ์หนึ่งนะครับจักรยานไฮบริดของผมนะครับ ตอนที่ยังใส่ขาตั้งอยู่นะครับก็เอาไปจอดไว้หน้าเซเว่นแล้วทีเนี้ยก็มีคุณยายคนหนึ่ง เขาขายผลไม้นะครับ เขาก็มีรถเข็นของเขาแล้วทีนี้เขาอยากจะเลื่อนรถเข็นขายผลไม้ของเขานิดนึง ทีนี้มันมาสะกิดโดนจักรยานผมแค่นิดเดียวเอง มันก็เอ็นไปอีกด้านหนึ่งที่ไม่มีขาตั้งก็ล้มโครมเลย ก็ก็ปรากฏว่า ชุด dropout อะครับชุดขับนะครับตรงตรง dropout อะหักนะครับแล้วก็ ตรงเฟรมก็เป็นรอยถลอกแต่ผมก็ ไม่ได้ไป กล่าวโทษอะไรคุณยายนะครับเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วเขาก็ ขอโทษผมแล้วนะครับผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แต่แต่ตอนนั้นก็คือยังยังไม่เห็นนะครับว่าเฟรมตัวเอง สีแตกนะครับเป็นรอยแล้วก็ ตีนผีก็เพิ่งเพิ่งจะมารู้ที่หลังตอนที่ปั่นปั่นเอ่อกำลังจะปั่นนะครับแล้วมันมันหักแล้วก็ มันก็ม้วนเข้าไป อยู่ในซี่ลวดล้อหลังเลยตอนนั้นก็ตกใจมากเอ๊ะมัน มันหักได้ไงอะไรเงี้ยครับก็ ก็ มารู้ที่หลังว่าน่าจะเป็นเอ่อเกิดจากการล้มครั้งนั้นนะครับที่คุณยายเขา เอ่อเลื่อนรถผลไม้มาชนจักรยานเราล้มนะครับซึ่ง อันเนี้ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ เอ่อทำให้รู้ว่า ขาตั้ง จักรยานเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้ จักรยานของเราไม่ล้มเสมอไปนะครับเพราะว่า เอ่อถ้ามันจะล้มเนี่ยมันจะมีขาตั้งหรือไม่มีมันก็ล้มได้นะครับ ก็เลย เลือกที่จะเอาจักรยานเนี่ยไปพิงไว้ ตามผนังข้างเซเว่นอะไรเงี้ยครับหรือ เอ่อริมฟุตบาทอะไรเงี้ยก็ เอาพิงเอาไว้ ก็ถ้าถ้ามันจะล้มมันก็ล้มเหมือนกันมีขาตั้งหรือไม่มีมันก็ล้มถ้าเกิดมีเอ่อคนไปสะกิดโดนหรือว่าแบบเอ่อมีลมบริเวณนั้นมีลมพัดมาแรงๆอย่างเช่นเอ่อเราไปจอดอยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ เพิ่งจะ เพิ่งจะเอ่อได้ได้รับมานะครับจาก เพื่อนๆในเอ่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็คือ เฟรมจักรยานนะครับโดยเฉพาะเฟรมเสือหมอบนะครับที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเออของผมเองเนี่ยที่เป็น เฟรมอลูมิเนียมเนี่ยแต่ว่า ตะเกียบกับช่วงหางหลังนะครับทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตรงเนี้ยก็ อันนี้ผมก็เพิ่งจะรู้เลยนะครับปั่นมา ห้าหก ปีแล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาห้ามเอาขาตั้งเนี่ยไป ขันน็อตหนีบกับ หางหลังนะครับ chainstay นะครับ chainstay ที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เพราะว่าการที่เราเอาน็อตเข้าไปขันเนี่ย มันทำให้เกิดแรงบีบนะครับ ซึ่ง ตัวคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเขาไม่ได้ออกแรงมา ไม่ได้ออกแบบมาให้รับแรง ด้านนั้นนะครับ เขาออกแบบมาให้รับแรง ในในเรื่องของการปั่นจักรยานในน่าจะเป็นในในแนวดิ่งนะครับไม่ ไม่ได้ออกแบบมาให้รับแรงในการ มี ขาตั้งเนี่ยมาบีบเอาไว้แล้วก็ขันน็อตเอาไว้แน่นๆนะครับ ขันไว้หลวมๆมันก็ให้ตัวได้อีก ขันไว้แน่นๆก็เดี๋ยวคาร์บอนจะแตกอีกนะครับ ก็ ทางที่ดีก็เราก็ไม่ต้อง ใส่ไม่ต้องเสริมเข้าไปดีกว่านะครับ วิธีของผมนะครับที่มักจะใช้อยู่เป็นประจำเลยนะครับ ก็คือ ใช้ถ้าเกิดมันไม่มีอะไรจริงๆนะครับ ก้อนหินอะไรก็หาไม่ได้นะครับ ก็เอาหมวกของเราเนี่ยแหละครับ หมวกกันน็อกที่เราใส่อยู่เนี่ย วางไว้กับพื้น แล้วก็เอาบันไดจักรยานเนี่ยค้ำนะครับ หรือไม่ก็ วางนอนลงไปเลย วางนอนลงไปถ้าถ้ามี พื้นหญ้านะครับ นุ่มๆหน่อยนะครับ ก็วางนอนลงไปจักรยาน ที่รักของเรานะครับ มันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยจักรยานของผมนี่ก็เป็นรอยทุกคันนะครับ เพราะว่า ใช้งาน ไปเนี่ยมันก็จะมีแบบกระทบกระทั่งบ้างมี ล้มมี มีรอยขูดขีดบ้างนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกติไปแล้วแล้วส่วนตัวของผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจะระมัดระวังสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ก็เน้นไปที่เรื่องของการใช้งานเป็นหลักนะครับ เรื่องของการ ดูแลเนี่ยก็เรียกว่าดูแลไม่ค่อยดี พูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ โอเค ก็เรื่องของขาตั้งจักรยานนะครับ ก็เอามาแชร์เอามาฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ มีข้อคิดเห็นนะครับ มีข้อมูลมีประสบการณ์อะไรที่แตกต่างออกไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ แชร์กันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ลากันไป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะ ได้สักร้อยกิโลเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ